สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและราคาตามเจ้าของทุกแปลงนะคะไม่มีบวกไม่มีเพิ่มไม่มีเทิร์นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโอมาอยู่ที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกว่ากิโลนะประมาณสิบเก้ากิโลโดยประมาณนะคะห่างจากตัวเมืองนครนายก ใกล้กับทางขึ้นเขาใหญ่นะคะใกล้กันมากเลยคือประมาณหกกิโลก็จะถึงทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรี นั่นเองค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมดเก้าไร่สองงานแปดสิบสามจุดห้า ตารางวานะคะหน้ากว้างประมาณแปดสิบเมตรนะคะความลึกก็ประมาณสองร้อยเมตรแต่ว่าสามด้านเนี่ยจะกว้างไม่เท่ากันลึกไม่เท่ากันนะคะแต่ว่ารวมแล้วก็อยู่ในเนื้อที่เก้าไร่สองงานแปดสิบสามตารางวาทางเจ้าของนั้นขายแบบ เหมาเลยเหมายกแปลงนะคะราคาหกล้านห้าแสนบาท ซึ่งบอกเลยว่าถูกมากๆนะคะ ในราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนภาษีให้ทุกอย่างจ่ายราคาเดียวจบทุกอย่างนะคะที่ดินแปลงนี้บรรยากาศดีมากๆด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะแต่ว่าเป็นถนนลูกรังนะนี่เห็นไหม เป็นถนนลูกรังแล้วก็ถัดจากถนนลูกรังมาเป็นคลองเห็นไหมคะ เป็นคลองขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะตลอดแนวด้านหน้าเลยติดกันนะคะและที่สำคัญมีฝายน้ำที่อยู่ด้านหน้าที่ดินแปลงนี้เลยซึ่งบอกเลยว่าแปลงนี้นะคะบรรยากาศดีมากๆเห็นวิวภูเขาเห็นไหมคะนี่ อันนี้คือเขาใหญ่นะคะนี่เห็นไหมนี่วิวภูเขาตรงนี้แบบ แล้วก็ตรงนี้นะคะถ้าทุกคนลองดูคลิปและสังเกตตามนะคะเสียงลมจะแรงมากเนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้นะคะคือแบบมีต้นไม้เยอะเป็นธรรมชาตินะคะปัจจุบันทางเจ้าของนั้นได้ ให้ชาวบ้านแถวนี้นะคะเช่าปลูกอ่าเขาเรียกอะไรไผ่ตรงเนาะให้เช่าแบบรายปี ให้เช่าแบบรายปีบนเนื้อที่ทั้งหมดนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ทางเจ้าของอยากจะขายแบบเหมายกแปลงไปเลยเนื่องจากว่าไม่ได้มาดูแลหรือว่า ไม่ได้เข้ามาทำประโยชน์อะไรเนาะ ก็เลยขายเลยดีกว่านะคะ ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูตรงนี้นะคะ ถัดจากที่ดินแปลงนี้ไปข้างในก็มีอ่า มีคนมาซื้อแล้ว แล้วก็เตรียมจะทำรีสอร์ทได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะคะ นี่ อันนี้ด้านหน้าที่ดินแปลงที่โอบอกนะคะ ซึ่งติดฝายน้ำเลยเห็นไหม นี่ มีฝายกั้นน้ำด้วย จะมีเสียงน้ำตลอดเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ อันนี้จะเป็นฝายกั้นน้ำแล้วก็จะเป็นคลองตลอดไปนู่นเลยไกลเลยนะคะ ตรงข้างในก็มีรีสอร์ทด้วย ซึ่งใครที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาดูได้ที่ดินแปลงนี้บอกเลยว่าราคาก็จะอยู่ไร่หนึ่งประมาณ อ่าหกแสนเจ็ดหมื่นบาทอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมาะที่จะทำเป็นรีสอร์ทที่พักอาศัยส่วนตัวก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าเราจะทำเป็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยว จะทำเป็นอ่า สถานที่ศูนย์เรียนรู้เชิงเกษตรก็ได้นะคะ อ่าประมาณนี้เลยนี่โอให้ดู เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในว่าลักษณะที่ดินข้างในเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ทางเจ้าของทำอะไรไว้บ้าง แล้วก็รวมถึงที่ปลูกอยู่มีไผ่ทั้งหมดเนี่ยเยอะขนาดไหนแน่นขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงที่โอบอกนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ภาพรวมๆของที่ดินก็คือว่าด้านหน้านะคะจะมีอ่าอันนี้คือที่ดินแปลงที่โอจะขายนะคะ คือเนื้อที่เก้าไร่สองงาน แปดสิบสามจุดห้า ตารางวานะคะ จะมีถนนสาธารณะเลียบคลองตลอด อันนี้คือจะเป็นคลองนะคะ ด้านหน้าที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ จะมีฝายน้ำอยู่ด้วยนี่เลย ซึ่งบอกเลยว่าธรรมชาติมากๆนะคะอ่า อันนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นหน้าแล้งนะคะ มันก็อาจจะแบบว่าดูน้ำน้อยนิดนึงนะอ่า ตรงนี้ก็เข้าไปด้านในได้อีกนะคะ จะมีรีสอร์ทอยู่ด้านในอ่ามีชาวบ้านมาซื้อไว้แล้วนะคะ ก็กำลังสร้าง อาคารมากมายนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นรีสอร์ทอ่ะส่วนที่ดินแปลงที่เราจะขายก็อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในที่ดินกันนะคะว่าเป็นแบบไหนคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปชมด้านในนะคะ เราให้ชม ที่ดินแปลงด้านข้างที่ติดกับแปลงนี้ก่อนนะคะ แปลงที่ติดกับที่ดินที่เราจะขายนะคะ ซึ่งจะเป็นสวนไม้ สวนมะนาวนะคะ อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ สวนมะนาวนี้ก็คือติดกับที่ดินแปลงที่เราจะขายเก้าไร่สองงานนะคะ เห็นไหมคะวิวภูเขาตรงนี้คือรอบเลยนะคะนี่ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่เพียง หกกิโลเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งด้านหน้านะคะเราจะเห็น เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นคลอง เป็นคลองที่กว้างนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันเลยค่ะ ไปกันเลย อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีบ่อน้ำธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะนี่ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกบ่อหนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะทำเป็นรีสอร์ทมากๆเลยค่ะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของดั้งเดิมเลยน่าจะทำเป็นลักษณะแบบเป็นคันล้อม แล้วก็มีบ่อน้ำ บ่อน้ำเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองจุด ฝั่งนี้อีกจุดหนึ่งนะคะนี่ แล้วก็มีฝั่งนี้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ใครที่สนใจจริงๆก็อยากให้เข้ามาดูด้วยตัวท่านเอง ซึ่งตรงนี้นะคะก็ราคาไม่แพงเลยด้านหน้าที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดฝายน้ำด้วย ซึ่งเป็นฝายน้ำธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรวมจากพื้นที่ด้านหลังแล้วกันนะคะ ที่ออกมายืนอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นะคะ พื้นที่แบบเก้าไร่กว่าเต็มๆเนี่ย จะเป็นต้นไผ่ทั้งหมดซะส่วนใหญ่ ก็อาจจะมีผลไม้แทรกบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ต้นส้มโอนี่นะคะ ซึ่งตอนนี้โอเดินเข้ามาด้านในนะคะ เห็นอยู่หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ นี่แถบนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ เห็นวิวภูเขานะคะ ตรงนี้ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นต้นมะม่วงค่ะ อยู่ด้านหน้าที่ดินแปลงที่เราขายเลยนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีทำเลดีสำหรับใครที่ต้องการทำแบบรีสอร์ทหรือว่าที่พักอาศัยแบบเนื้อที่เยอะๆหน่อยเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้โอขอแนะนำเลยนะคะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ